สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวธนภัทร วงษ์คณานุรักษ์ ครูศูนย์การเรียนชุมชน ขออนุญาตสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2566 ค่ะ สถานที่ทำงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลบ้านเม็งค่ะ โครงสร้างบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลบ้านเม็งค่ะ ดิฉันดูแลนักศึกษาที่อยู่ในความรับผิดชอบจำนวน 85 คน ระดับม.ต้นจำนวน 30 คน ระดับม.ปลายจำนวน 55 คน รวม 85 คนค่ะ ร้อยละผู้เข้าสอบ NNET ในภาคเรียนที่ 2/2565 มีผู้เข้าสอบระดับม.ต้นจำนวน 6 คน เข้าสอบ 6 คน รวมเป็นร้อยละ100ค่ะ ระดับม.ปลายจำนวน 7 คน เข้าสอบ 7 คน เป็นร้อยละ100ค่ะ รวมทั้งม.ต้นม.ปลายจำนวน 13 คน เป็นร้อยละ100ค่ะ และผู้เข้าสอบในภาคเรียนที่ 1/2566 ส่งระดับม.ปลายจำนวน 11 คน เข้าสอบ 10 คน เป็นจำนวนร้อยละ 90.90 ค่ะ กิจกรรมปฐมนิเทศ การจัดการเรียนการสอน เข้าพบนักศึกษา เยี่ยมบ้านนักศึกษา และแจกตารางสอบนักศึกษา จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย 100% ค่ะ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเปรียบเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมความปลอดภัยจากอุบัติเหตุจราจร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลหนองเรือค่ะ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการบริหารจัดการขยะและรักษาสิ่งแวดล้อม โครงการกศน.งามตาประชาชื่น การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนพอเพียง สกร.อำเภอหนองเรือมอบให้สกร.ตำบลโนนทัน เข้าร่วมกิจกรรมโครงการหลังบ้านสวยหลังบ้านสวนพอเพียงค่ะ จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยค่ะ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนค่ะ ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนอื่นๆที่ได้รับมอบหมายค่ะ ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ชื่อโครงการ นักพากย์รุ่นเยาว์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลบ้านเม็ง ครูประจำกลุ่มได้สนับสนุนให้เกิดทักษะนำเสนอการกล้าพูดในที่ชุมชน พูดหน้าชั้นเรียนและเติมเต็มให้เกิดความชำนาญในการพากย์ค่ะ เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม พ.ศ. 2566 ท่านผอ.รัชนีกันตา ผอ.กศน.อำเภอหนองเรือ ได้ให้โอกาสโชว์นักพากย์ในกิจกรรมโครงการ List and Learn เปิดโลกแห่งการอ่านที่สกร.อำเภอหนองเรือค่ะ และวันที่ 4 กันยายน พ.ศ. 2566 ท่านผู้อำนวยการถาวรพรีดี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่น ได้ให้โอกาสนักพากย์ในกิจกรรมโครงการมหกรรมแข่งขันวิชาการสานฝันสู่ความเป็นเลิศค่ะ ได้ร่วมกิจกรรมโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุค่ะ ได้ร่วมจัดกิจกรรมโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุในศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลบ้านเม็งและชาวตำบลบ้านเม็งเป็นประจำค่ะ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายได้ทำและประสบผลสำเร็จค่ะ ภารกิจที่ได้รับมอบหมายนำนักศึกษาเข้าร่วมมหกรรมทักษะวิชาการสานฝันสู่ความเป็นเลิศ นักพากย์รุ่นเยาว์และแข่งทักษะการโต้วาทีค่ะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ 2566 ขอขอบพระคุณค่ะ